อืม ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินยอดโดเนทเหลืออยู่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมันก็เป็นเงินที่เยอะเลยทีเดียว ว่าแต่เราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรดีนะอ๋อนึกออกแล้ว เอาละครับก็ขอเกริ่นคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจากที่เราดูกันมาต้นคลิปเนี่ยก็คือผมได้นำเงินที่ทุกคนโดเนทมาเนี่ยไปซื้ออาหารแมวเป็นแบบอาหารเปียกนะครับไปบริจาค นะครับผมเริ่มต้นและเดิมทีเนี่ยผมเห็น Facebook คนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคุณพีรนุชหอมชื่นนะครับอ่าซึ่ง ซึ่งพี่เขาเนี่ยอายุประมาณสักอ่าอายุห้าสิบ สี่สิบได้แล้วนะครับก็เป็นเหมือน น่าจะเป็นรุ่นแม่ผมได้เลยนะครับก็แกรับข้าราชการอยู่นะครับแล้วก็นะครับแล้วผมก็รู้จักแกมาประมาณสองปีแล้วแหละนะครับก็ เขาจะเป็นคนที่รับเลี้ยงอุปการะพวกแมวจรจัด นะครับโดยที่ ผมไปสอบถามแล้วได้ความว่า เขาเนี่ยไม่ได้รับเงินบริจาคแต่อย่างใดเลยนะครับก็คือมีบ้างแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ประกาศแบบ เป็นองค์กรหรือว่ามูลนิธินะครับเขาจะเอาเงินส่วนตัวเนี่ยไป รับเลี้ยงแมวนะครับหมายถึงว่าแมวจรจัดเอ้ย พวกแมวจรจัดนะครับแล้วก็พวก แมวเร่ร่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นแมวป่วยนะครับ ป่วยนี่คือป่วยหลายแบบนะมันก็ว่าแบบคือไปเจอแมว ที่ไหนแกก็เก็บมาเลี้ยงแล้วก็แกก็เก็บมารักษาจนหายนะครับแล้วก็ นำแมวนั้นนะไปให้คนอื่นเลี้ยงต่อไปประมาณนั้น นะครับก็ ถือว่า มันก็ว่าพี่เขาเนี่ยได้ให้โอกาสชีวิตใหม่ ให้กับเหล่าเจ้าแมวเหมียวทั้งหลายนะครับผมต้องบอกเลยว่าพี่เขาเนี่ยทำแบบเนี้ยมาถึงสิบปีแล้วนะครับก็ หมายถึงว่าช่วยเหลือแมวดูแลแมวแล้วก็หาบ้านให้แมวอย่างเงี้ยมาตลอดนะครับตลอดสิบปีเลย ซึ่งผมต้องบอกคนดูก่อนนะครับว่า เงินที่คนดูโดเนทมาทั้งหมดหรือว่าส่วนหนึ่งนะครับถูกนำไปใช้ในอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นก็เคยแบบมีมีก็เคยมีมาบ้างแล้วแหละสองสามครั้งนะครับซึ่ง อันนี้เป็นเงินคนดูนะแต่ว่ามันแต่รอบนี้มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับปกติ นะครับปกติก็จะมีโอนบ้างเล็กๆน้อยๆมีซื้อแบบแจกแถวๆบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบ ทำเป็นไม่ได้ซื้อเยอะนะครับก็คราวนี้ก็คือแบบมันเหลือไป เยอะพอสมควรก็เลยเอาไปบริจาคนะครับเอาไปซื้ออาหาร เปียกให้กับเหล่าแมวเหมียวนะครับที่ไร้บ้านนะครับผม ท่านก็จะได้รู้ว่าเงินที่ท่านบริจาคมาเนี่ยถูกใช้ไปกับอะไรบ้างนะครับซึ่งในรายละเอียดของการโดเนทเนี่ยเขาจะมีส่วนหนึ่งก็คือเอา ส่วนหนึ่งก็คือเอาไปซื้อเกมนะครับแล้วก็เงินที่เหลือก็จะเอาไปบริจาค นะครับซึ่งผมมองว่า วงการไลฟ์สตรีมหรือวงการ cast เกมเนี่ยควรจะทำอะไรที่มัน ช่วยเหลือสังคมบ้างนะครับหรือต้องการให้มันมีประโยชน์ต่อสังคมบ้างนะครับไม่ใช่มีแค่แบบเล่นเกม เอาตลกปกฮาอย่างเดียวนะครับซึ่งผมอยากให้ เราตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา donate นะครับแล้วก็ ทั้งหมดนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับบ๊ายบาย
All try to keep up what we thought this shit up. So let's try not to fall.